พระคำวันนี้คือปกคลุมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า นี่คือสดุดี บทที่8ข้อที่1บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ องค์เจ้า นายของข้าพระองค์ทั้งหลายพระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลกพระองค์ทรงตั้งพระสิริของพระองค์ไว้ เหนือฟ้าสวรรค์ พระเจ้าผู้ทรงสร้าง น้ำพุร้อน เศร้าว่า พระสิริของพระองค์จะ ปกคลุมไปทั่วท้องฟ้าเพราะ โลกเต็มไปด้วยการ ยอมรับพระสิริของ พระผู้เป็นเจ้า ราวกับน้ำปกคลุมทะเล ฮาบากุกบทที่2ข้อที่14กล่าว และจะ อิสยาห์เข้ากล่าวว่าภูเขา ศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าที่ใดจะไม่มีอันตรายและไม่มีความ เสียหายจะทำให้โลกเต็มไปด้วยความรู้ของพระเจ้า เบื้อง น้ำปกคลุมทะเล พระเจ้าจะ เจิมพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อพระสิริของพระองค์และพระสิริของพระองค์จะปกคลุมท้องฟ้าและ เต็มโลกและความรู้ที่จะรู้จัก พระองค์จะเต็มโลก ดังนั้นเขาจึงกล่าวว่าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเด็กๆจะบอก อนาคตคนแก่ จะฝันและเด็กจะเห็น อุดมคติ หมายความว่าพระเจ้าเสด็จ ออกมาเพื่อช่วย ผู้ทุกข์ จอมเพื่อช่วยประชากรของพระองค์ ที่ศีรษะของ บ้านของคนชั่วร้ายและ เปิดเผย หลักฐานของมันให้ อยู่ ด้านหลัง พระเจ้าทรง รักพระจักรของพระองค์ แม้ว่า ต้นมะเดื่อ จะไม่มี ผลผลิตไม่มีผลบน ท่าองุ่น ไม่มีผลบนต้นมะกอก ไม่มีแกะและ สัตว์เสียง สิ่งที่ เราจะ ชื่นชมยินดี ก็คือเราควรชื่นชมยินดีความยินดีที่พระเจ้าช่วยเรา ให้รอด ดังนั้น เมื่อเขาเห็นว่าทุกคนที่เรียกพระนามของพระเจ้าจะได้ รับ ความรอด เขาจึง หันเหออกจาก ทาง ที่ชั่วร้ายและพระเจ้าทรง ท่านพระทัยของเขาและ ตรัสกับพวกเขา มันไปก็ให้ เกตให้ กดให้ เย อะไรคะ ให้นะ <laughs> การดำเนินชีวิตอย่างมี ค่าควรของ พระกิตติคุณคือการ ทำงานร่วม กันเพื่อ สาธาพระ กิตติคุณด้วยใจ ด้วยและหนึ่งใจเพื่อบรรลุความดีใน ดีความดี เพื่อความดี ในฟิลิปปี บทที่1ข้อที่20กล่าวว่า ฉันต้องการ กระหายอย่างเต็มที่เพื่อที่พระคริสต์จะได้รับเกียรติในร่างกายของฉันไม่ว่าฉันจะอยู่หรือไม่อยู่ก็ตาม และพระเจ้าทรง จอมปกป้องและปกป้องประชาชนของพระองค์ เอสเตอร์และ มอร์เดไค อาหารเป็น อะไรคะ มอร์เดไค อะไรคะอดอาหาร เป็น <laughs> เวลา3วัน ก็เอสเตอร์และมอร์เดไค อดอาหาร เป็นเวลา3วันเพื่อประชาชนของพวกเขาเอง เมื่อพวกเขา เข้าร่วมของกำลังชาวยิวที่ใกล้จะถึงความ ตาย ไม่ ได้ตาย แต่ ที่หัวของบ้านของฮามาน ศัตรูและทำลายล้าง ดังนั้นประชากรของพระเจ้า จึง ถ่อมตัวลงอธิษฐานและ เข้าเฝ้าพระเจ้า เมื่อคุณ พบพระเจ้าช่วยให้รอด เชื่อใน ศรัทธาเพื่อ มาสู่ความ ชอบธรรมและ สารภาพ ด้วย ปากของ คุณเพื่อ มาสู่ความรอด คือพระวจนะของ พระคริสต์ นอกจากนี้ของ กำหนัด ที่ได้รับพลังทางวิญญาณไฟการ ประทับของพระเจ้าช่วยให้เรารู้จัก ธรรมชาติ ที่ แท้จริง ความสามารถในการ มองเห็นที่ถูกต้องการแยกแยะ วิญญาณเปิดตาของวิญญาณและส่องแสงแห่ง รัฐ มิภาพ เพื่อสร้าง อาณาจักรแห่งความรุ่งโรจน์ พระเจ้าผู้ทรง ล้อม ทำความ ดี มองเห็นสิ่งที่ ดีมากมาถึงวันของพระคริสต์โดยไม่มีการ ล่วงละเมิด แต่เดิมเต็มความชอบธรรมด้วย ผลไม้สดชื่น วิ่ง เหมือน กวาง ดำเนิน ชีวิตอย่างสนุกสนานและสนุกสนานในพระ ผู้เป็นเจ้า และยอมรับพระสิริของพระเจ้า คุณต้องการที่จะ เต็มไป ด้วยความรู้ที่ คุณทำ พระองค์ ตรัสว่าขอให้ โลกทั้งโลก เงียบ ต่อหน้าเขา ฉันจะอธิษฐาน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับความศักดิ์สิทธิ์และเต็มไปด้วยพระคุณ ขอให้โลกเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีและการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขใน ฐานะ ผู้ถูกเจิมของพระเจ้าใน ปัจ จุบัน และ ยอมรับความรู้ เกี่ยวกับพระสิริของพระเจ้า ฉันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน.